สวัสดีครับผม ช่องยูทูบทองใหม่สองครับ นี่ที่พามา นี่ครับ แกงเห็ดระโงกครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ ซูมเข้ามาปั๊บ นี่ เห็นปะ เดี๋ยวสิแกงมื้อครับ นี่ ตอนนี้เดินแล้วนี่ เป็นดอก ดอกน้อยก็มีครับ ดอกน้อยก็มีครับ นี่ ดอกน้อยก็มีครับ นี่ โอเคครับ นี่ ดอกใหญ่เอเล่ครับ นี่ผม เดี๋ยวคอยติดตามแล้วครับผม คอยติดตามแล้วครับ ขอบคุณมากที่ติดตามช่องทองใหม่มาส่งนะครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิมีเมนูแกงเห็ดระโงกครับ ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านแกงให้ครับ นี่ครับ เพิ่งไปเก็บมาจากโรงงาน 300 บาท 1 โลครับ นี่ครับ นี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่นะครับ ดอกใหญ่ครับผม นะครับ เนี่ยครับ เตรียมเครื่องมาไว้แล้ว มีผักติ้ว ผักอีตู่นะครับ แล้วก็สิมีเครื่องปรุงอีกแล้ว ปลาร้าซื้อมาแล้วถุงหนึ่งครับ ตัวนี้กำลังงามเลยครับนี่ โอเคครับผม นี่ครับ ระโงกใหญ่ นี่ครับ ระโงกใหญ่ สุดยอดนะครับ นี่สุดยอดครับนี่ ระโงกใหญ่ แต่มีไอ้ตัวนี้ โอ้ นี่ บานเต็มๆ เลยครับผม นี่ โอเคครับผม เอเดครับ เอเดครับ นี่งามครับ นี่งามครับ งามครับ โอเค ตูม ตูมมัน ตูมมัน ให้มันจัดการเลย ครับ โอเค เอาแล้วครับผม เดี๋ยวให้มันแห้งๆ ครับผม ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพริกตำแล้วครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวน้ำมาโคกของอีกคือเก่าแล้วครับผม นะครับ ครับ แค่นี้ครับ นี่น้ำล้างโคกนะครับ นี่ครับ มีผักติ้ว แล้วก็ผักอีตู่นะครับ แล้วมีต้นหอมนิดหน่อยนะครับ นี่ ใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวสิมีน้ำปลาร้าลงตามมาทีหลังครับ ตรงนี้ครับ เป็นน้ำปลาร้าเป็นขวดได้ครับ ตรงนี้ใส่ทัพพีนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ มันสิหอมกรุ่นขึ้นมาครับผม โอ้ย เห็ดระโงกนะ แกงใส่ผักติ้วกับผักอีตู่นะครับ ตัวนี้ธรรมดาครับผม ครับ รอจักหน่อยครับ รออีกสักครู่ครับ เด้อ เข้าหน้ากล้องครับผม นี่ผมแบ่งแกงแค่ครึ่งเดียวครับ เพราะว่าเอาไว้เฮ็ดเมนูอื่นอีก เดี๋ยวเบิ่งคลิปเมนูอื่นอีกครับผม ตอนนี้เอาแกงนี่ก่อนครับผม โอ้โห หมอกเขาลงครับ แซ่บ โอ้ จะเป็นแซ่บเขานี่ ระโงกครับ โอเคครับ เดี๋ยวตักใส่พุ่น เห็นบ่ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ ตักใส่ถ้วยครับ โอ้โห ชิมแล้วครับ ชิมแล้วแซ่บครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอดนะครับ โอ้ย เลยครับ นี่ครับ อันใหญ่ผมไว้เทื่อหนึ่งกินมื้อเด้อ มื้อฮื้อเด้อ อันนี้ผมแกงแค่นี้ครับผม นี่แกงเห็ดระโงกครับนี่ หากินยากครับนี่ นะครับ ผมไปไต่อยู่โรงงานนะครับ ไปเก็บอยู่โรงงานนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้ ไอห่วยๆ เลย ไอห่วยเลย ไอ้ดอกใหญ่ไปใส่เบิด ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่เนาะ นี่ครับ นี่ออกก็มีครับนี่ โอเคครับ ดอกใหญ่ไว้ครับ ขอขอบคุณมากครับ ที่มาชมช่องยูทูบทองใหม่ประสงค์ครับผม ขอบคุณมากครับผม นี่ครับ คนทำครับ เมนูเย็นนี้ แกงเห็ดระโงกเด้อพี่น้องครับผม เห็ดระโงกครับ มาแล้วครับ ผมกินดอกน้อยครับ ของแท้ครับ บ่ได้ตั้งกล้อง แต่แบบสดๆ ครับ ดูครับนี่ กินอยู่กับยายแดงครับนี่ กินข้าวอยู่กับยายแดงครับนี่ นี่ครับ กับข้าวครับ โอ้โห สุดยอดครับผม เดี๋ยวอีกคำ อีกคำเด้อ แกงเห็ดระโงกครับ ผมกินไอ้ตัวน้อย ตัวน้อย ไอ้ตัวใหญ่ผมบ่กล้ากิน มันเต็มปากครับ